เดี๋ยวเรา เชิญ เชิญช่วยทางนี้ด้วย ชื่นไหวแต่ชื่นขึ้นรถ
เฮ้ยลุกก่อนลุกก่อน
อ้า
แล้ว
ตอน โอ้ย
อะไรไปเลยไปเลยไปเลย ต้องกินแล้วข้าวน่ะ
ก็ไม่ได้ตึงอะไรหรอกก็ไม่ได้ตึงอะไรหรอกไม่ได้
โอ้ยเฮียชื่นมาปุ๊บเลย
เลยเด็กเด็กไหนเนี่ยเด็ก เฮ้ยกันเลย
ชื่อด้วยเด็กประชาชื่อเด็ก
ประชาชื่น
โอ้ยโอ้ยครับ
ประชาชื่นโดน
ใครใครใครเดียวครับ
มันมีหมายฟ้าด้วยมาสีฟ้า
อะไรขึ้นมาสีฟ้า
ลงร้านเสื้อผ้า
อย่าให้เอาเพื่อนไปอย่าให้เอาเพื่อนไป
ใครเอาไม่อยู่แล้วเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
อ่ะเอาดิเอาดิ
ประชาชื่น
ไอ้กูด้วยกูโดนกูโดนลง
โอ๊ย
โอ้โหโคตรแหลก
โอ้ย
กูพาไปหาเพื่อนดีกว่า
ประชาชื่นประชา
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันจมูก
ชื่นประชาชื่น
เอ้ยทำไมไม่เยอะจังวะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครวะเนี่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 ย
ไอ้จืด
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยทางนี้ทางนี้ทางนี้
เราช่วยเราเอง เราช่วยเธอเอง เราช่วยเธอเอง
ช่วยเราด้วย เราจะตายแล้ว
ไอ้เด็กเด็กพาณิชย์ไปไหนหมดวะ
ชื่นไม่ไหว ชื่นไม่ไหวละ
น้อยกว่าเขานะเลย
เดี๋ยวเรา เชิญ เชิญช่วยทางนี้ด้วย ชื่นไหวแต่ชื่นขึ้นรถ
เฮ้ยลุกก่อนลุกก่อน
อ้า มาช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มาโคตรเยอะ
ไม่ไหวขึ้นมาเว้ย
ช่วยด้วย
จะนอนเพื่อน
ชื่นชื่นโอ้ เยอะเลย
ไม่ถึงหรอก
ไอ้ประชาชนขึ้นรถ
อย่าเสือก
อยู่นี่อยู่นี่อุ้มหน่อย
เดี๋ยวเด็กช่างเด็กช่างเด็กช่างดิ
อยู่นี่อุ้มหน่อยอุ้มก่อน
เอาพวกขึ้นรถ
มีคนเล่นสนาม
โหเห็นไหมดังแจ๊ะแจ๊ะเลยใครจะไปไหวขึ้นมาขึ้นมา
โอ้เพื่อนกู
ไอ้เจี๊ยบไม่เอาเพื่อนเลยไอ้เจี๊ยบ
ไม่เอาที่ไหนเห็นไหมเนี่ยอุ้มมาแล้วเนี่ย
ลองกูล่วงเขาดีขึ้นรถ
โอ้ไอประชาชื่นขึ้นรถก่อนพวกแล้วไม่ไหวเราไม่ไหวขึ้นรถ
นี่แม่งใส่ให้ตูดไอ้สัตว์เอาลงลงไม่เป็นเอาไอ้เหี้ยเฮ้ยลงดิเฮ้ย
ประชาชื่นถอยเป็นตั้งหลักก่อน
ไปกันดีไปกันดี
เพื่อนเราอยู่ข้างหน้าเพื่อนเราอยู่ข้างหน้าประชาชื่นเพื่อนนอนอยู่ข้างหน้าคนนึง
สหอมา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 
เอาเพื่อนก่อนไปเอาเพื่อนก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
โคตรมัน
เพื่อนเราอยู่นู่นแล้ว
มามาเร็ว
คนใครลงไปช่วยหนึ่งคน
เร็วเร็ว
เพื่อนเราอีกคนนึงนอนอยู่ตรงโน้น
คนนึงคนนึง
อีกคนนึง
ไปเอาเพื่อนอีกคนนึง ไอหมาสีฟ้าสีฟ้านี่มันเลเวลเท่าไหร่น่ะ
พี่รัก
ว่าสาม
เขาเป็นประธานแกดูสิเขาลงทุนซื้อรถเมล์อะ
โอ้โหเดี๋ยวแล้วมึงรวยซะด้วยสัตว์
รวยจัดอะ
โรงเรียนกูรวยเว้ย
กี้มันต่อยดังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเลยนะ
มาอย่าง
เจ๊เลยเหรอ
โอ้ต่อยทีรถทีละครึ่งน่ะปั๊มแทบไม่ทันอ่ะ
รวมคนได้เยอะกว่านี้เพราะว่าทำไมเหี้ยมันเยอะจังวะ
มาอย่างสีกเลยอ่ะขึ้นรถแทบไม่ทันเลย
ทำไมสีขาวมันเยอะจังวะ
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
เด็กนี่เราไม่ไหววะ
จะให้เดี๋ยวมาคุยก่อน
เล่นกัน
คุยอย่าเพิ่งอยู่
เดี๋ยวมันจะเปิดกันแล้ว
เครื่องร้อน
จะโดนเปิดกันแล้ว
ต้องประกาศก่อนเลยว่าสถาบันเราไม่ใช้อาวุธ
เอาหมูหยองย้ายทีมเหรอ
ก่อน
เราก็ไม่ใช้อาวุธอยู่แล้วนะ
ชื่อโนวุฒ
ไม่ใช่หมู
เจียว
ไม่ใช่หมูหยอง
ก็คิดมีแค่นักเรียนเหรอ
เจอกับเด็กร้านไม่ไหว
ผู้ปกครองมาไงผู้ปกครองมามีผู้ปกครองห้ามเล่น ผู้ปกครองห้ามเล่นเอามามีไปไหนอะเสียงมามีอะ
ฮะผู้ปกครองห้ามเล่น
ผู้ปกครองห้ามเล่น
เล่นสรู้อายุเลย
ผู้ปกครองห้ามเล่น เราประชุมผู้ปกครองอย่างเดียว
ไม่
โอ้ย
แล้วเราไม่ไปนอนเตียงกันแล้วใช่ไหม
ไอพี่ไปดิไปดิไปนอนเตียงดิ
เฮ้ยไปนอนเตียง
ไปพี่
ไปนอนเตียงไปนอนเตียง
เฮ้ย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 
อย่าไปนอนไหม
นอนเตียงก่อนนอนเตียงก่อน
เราเปิดก่อนแล้วค่อยไปได้ไหม
ประชาชื่นเขาคนน้อยนะว่าไงเด็กร้านประชาชื่นเขาคนน้อยนะ
นอนเตียง
เตียงก่อนนอนเตียงก่อน
ฮัลโหลนอนเตียงใครนอนเตียงอีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงไปนอนเตียงไหม
จะโดนเปิดว่ะ
เปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดแล้ว
เอาเขาเปิดเพื่อนเรา
เปิดแล้วล่ะลงมาช่วย
โดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ย เอ้ยยังตามเฉยตามเฉย
เกินไปไม่ให้ลุกเกินไปหรือเปล่า
โอ้ย
สอหอมาสอหอมาสอหอมา
สหลงสหลงสหลง
ใส่กุญแจมือ
สหลงสหลงเร็วเร็วเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
สอหอมาสอหอมา
มันเปิดประตูไม่ได้ ตาย
เฮ้ยทำไมหนีอ่ะเฮ้ยน้อง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โดน
คนนี้คนนี้นี่นี่นี่ข้างกำแพงข้างกำแพงครับสหอ
เออเอาวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
นี่มานี่กระเพกเหรอ
เอ้
กระเพกเหรอมานี่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มานี่มานี่สวยๆมานี่
เสือหิวข้าวค่ะเสือยังไม่ทันทำอะไรเลย เอาทำไมคนอื่นคุณพ่อไม่จับเลยนู่นนู่นเต็มเลยคุณพ่อ เต็มเลยนั่นน่ะ อะไรวะ
ขึ้นรถบัสขึ้นรถบัสไอ้เอาลงทำไม ขึ้นรถบัสไปขึ้นรถบัสไปทุกคนขึ้นรถบัสไป
เดี๋ยวผมขึ้นเองเดี๋ยวผมขึ้นก่อนเดี๋ยวผมขึ้นก่อนเดี๋ยวไม่เดี๋ยวผมต้องขึ้นก่อนมันต้องเป็น
โดนขึ้นรถบัส
พี่ลีนผมถามหน่อยพี่ลีน
มาขับมาขับเลย
เอาคนหัวเหลือง
เขาขับเหรอ
ที่สอนอก่อนได้ปะ
ตำรวจเอาไปสอนอเดี๋ยวผมไปจัดการต่อเอง
เอาคนหัวเหลือง
ว่า
ไปสอนอไปสอนอ
ว่า
ต้องให้คนขับลงไอ้สลับ
มันลงไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวลงเอาไปสอนอ
จับคนหัวเหลืองไปสอนอหน่อยได้ไหมคะ
มันลงไม่ได้อะ
ช่วยด้วย
ผมเพิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้ามาครับ
สวยๆเป็นที่นั่งเร็ว
มัน
เดี๋ยว
ไปแล้ว
อ้าวขึ้นไป
หลังนะไม่เห็น
ไปเตรียมมือแล้วขึ้นมา
ผมเลยพาเพื่อน
อันนี้ผมจะพาไปปรับทัศนคติพวกคุณเนี่ย
คือคนที่เขาขึ้นรถใหญ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้ว
ปล่อยให้เขาขึ้นรถมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เป็นไรครับให้เขาขึ้นรถไป
ไม่แต่เขาไม่มีเจตนาไม่ค่าอยู่แล้ว
คุณพ่อคุณพ่อเขาตีกันอีกแล้วคุณพ่อ
เฮ้ยจับตำรวจจับ
จับตลอจับเลยครับ
ยังไม่ตี
เอาโรงเรียนนู้นมาอีกทีหนึ่งนี่มาสร้างความสามัคคีเร็ว เอาขึ้นรถมา มานี่เอาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ขึ้นรถมาผมบอกให้ขึ้นรถมาก่อนเร็วขึ้นรถมาขึ้นรถบัสมา
เจอขึ้นรถเลย
มีคนชื่อเจี๊ยบครับ
ไม่เกี่ยว
ไอ้เจี๊ยบครับ
มานี่มาสร้างความสามัคคีมาสร้าง
คุณพ่อลูกเจี๊ยบอยู่ข้างในเลยค่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
ความสามัคคี เอ้ยจับไอ้ลูกเจี๊ยบมาจับลูกเจี๊ยบ
คุณสหอผมเกี่ยวอะไรด้วยคุณสหอ
โอ้ยโอ้โหโดนชน
นี่อยู่ต้องอยู่นี่
คุณพ่อคุณพ่อคนนี้คนนี้เลยคนนี้เลย
โอ้ยไอ้คนชนเมื่อกี้มันไปไหนวะเนี่ย ไปด้วย ป๋องไปเลยซิงไปเลยพี่ป๋อง โห
ถามที่พี่ช่วยยังไง
ป๋องขึ้นมาพี่ป๋อง
เต็มรถเลย
คนนี้เลยคนนี้เลยประธานเจี๊ยบคนนี้เลยประธานเจี๊ยบเก่งแดงอ่ะเก่งแดงประธานเจี๊ยบครับ
พี่ป๋องตัวเปิดครับพี่
เจี๊ยบเจี๊ยบขึ้นคันผม ขึ้นคันรถบัสมาเจี๊ยบ
น้องเจี๊ยบขึ้นรถบัสเลย
ตามไปเดี๋ยวตามไป
ได้ขึ้นได้ขึ้นมาอันแหละ
ตามเลยนะเดี๋ยวตามไปครับ
มานี่มานี่พวกคุณนี่รักกันไม่รักกันใช่ไหม เขาส่งให้พวกคุณมาเรียน พวกคุณมาตีกันใช่ไหมมานี่
ตั้งใจอ่านหนังสือแล้วนะ
มาเรียนแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงเวลาว่างเฉยๆค่ะ ก็เลยวิ่งเล่น
มึงพร้อมแต่กูโดนจับไอ้เวท
ใช่เมื่อกี้เล่นไล่จับกันอยู่
ไอพวกนักเลงก็ต้องโดนอย่างเงี้ยแหละ
โอทีครับ
พวกคุณรู้ไหมว่าการที่ผมเนี่ยจะต้องมาจับพวกคุณเนี่ย มันเหนื่อยขนาดไหน
ตำรวจไอ้รถคันขาวมันเสียบยานแล้วนะคันนั้น
ใครลงวะนะ
เอาแล้วอย่าเล่นกับไฟคนเนี้ย
มาลงมาลงมาลงมานี่ลงมานี่ทุกคนเลย ลงได้ไหม
ลงไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับลงไม่ได้
เขินแรงด้วยคนเนี้ยเขินแรงไปทีเดียว
เอามาไปยืนหน้าสอนอ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ